โรเชสเตอร์เนี่ยนะครับพบว่าการเล่นวิดีโอเกมเนี่ยนะครับ เป็นการเพิ่มสิ่งที่เรียกว่า visual perception ของคนมากเลย แล้วตรงนี้น่าสนใจมากก็คือว่าผมไม่ได้โตมาในยุคของ วิดีโอเกม เวลาอยู่กับเด็กนักศึกษาเนี่ยนะครับซึ่งเขาโตมากับการเล่นเกมเนี่ยปรากฏว่าเวลาเรา discuss กันเรื่องงานศิลปะหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาจะมีมุมมองที่ มีต่องานศิลปะแตกต่างจากเรา และปรากฏว่าเราก็จะได้ไอเดียใหม่ๆจากเขาในการมองว่า ทำไมอาจารย์ไม่มองประเด็นนี้ทำไมอาจารย์ไม่สนใจประเด็นนี้ หรือไม่มองแบบนี้บ้าง คือ ไอ้ report ในปี 2006 ของมหาลัยโรเชสเตอร์เนี่ยบอกว่าคนที่เล่นวิดีโอเกมมายาวนานมากพอเนี่ยนะครับ มันจะเกิด visual perception อีกอย่างหนึ่งซึ่งแตกต่างจากคน ซึ่งไม่ได้ถูกฝึกในการ นะครับมอนิเตอร์สิ่งที่เกิดขึ้นในวิดีโอเกม พูดง่ายๆก็คือการเล่น visual game ทั้งหลายเนี่ยมันทำให้คุณ เห็นสิ่งต่างๆ รอบโลกเนี่ยดีกว่าคนอื่น นะครับ คือถ้าสมมุติว่า คือ report อันเนี้ยมันพูดไปถึงในสิ่งที่เรียกว่าปฏิสัมพันธ์ระหว่างมือกับตาที่เราเรียกว่า hand eye coordination คือคนที่เล่นวิดีโอเกมเนี่ยมือกับตาเนี่ยจะทำงานสัมพันธ์กัน แล้วมันทำให้ร่างกายเนี่ยนะครับมัน perceive ไอตัว visual culture เนี่ยนะครับหรือ perceive สิ่งต่างๆ ที่ควรจะเห็นเนี่ยนะครับสูงกว่าคนซึ่งใช้สายตาอย่างเดียว คือประเด็นของเมอร์ซอฟอันเนี้ยก็เลยทำให้น่าสนใจมากว่า เออทำไมแบบ แม้แต่บางครั้งเนี่ยเวลาเราเข้าไปใช้ในโซเชียลมีเดียเนี่ยนะครับ พวก new media ทั้งหลายเนี่ย อย่างผมเนี่ยเป็นคนรุ่นเก่า คนที่รุ่น สมัยใหม่เนี่ยเขาสามารถที่จะเลื่อนจอพร้อมๆกัน 3-4 อัน คือเล่นทั้งไลน์เล่นทั้ง เฟซเนาะแล้วก็สามารถที่จะโต้ตอบปฏิสัมพันธ์ แล้วแบบสามารถที่จะอ่านภาพแล้วก็อ่านข้อความในเวลาที่เร็วมากอย่างไม่น่าเชื่อ อย่างเราเนี่ยเรายังอ่านหนังสือแบบโดยการกวาดสายตาเนี่ยเขาอ่านหนังสือในลักษณะที่มันมีการเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับคือมันเติบโตมาคนละแบบเลยเราอ่านทุกอย่างในโลกโดยแบบคนรุ่นก่อนก็คือการ move อย่างนี้ แต่ว่าคนรุ่นปัจจุบันเนี่ยนะครับเขา move โดยการอย่างนี้เนาะนะครับ ซึ่งจริงตรงเนี้ยมันก็ทำให้เกิดเห็นว่าจริงๆไอ้ตัวมือเนี่ยมันเป็นตัวที่เคลื่อนไหวหรือตัวที่ควบคุมการเห็น นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตัวเวลาเราพูดถึงการมองหรือว่า visual ทั้งหลายตอนนี้มันเริ่มเป็นลักษณะเหมือนกับว่าเราไม่ได้พูดถึงสายตาที่โฟกัสอย่างเดียวละมันเป็นเรื่องของมือที่โฟกัสด้วย และเมอร์ซอฟก็บอกว่าไอ้การที่ เปลี่ยนการเห็นแบบนี้เนี่ยนะครับ มันก็ ทำให้ ลักษณะของ เมืองที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ลักษณะของงานศิลปะที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ลักษณะของการปฏิสัมพันธ์ระหว่างคนที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปด้วย นะครับคืออย่างโจทย์เก่าๆซึ่งสมัยก่อนเนี่ยนะครับวิทเกนสไตน์เอามาใช้บอกว่าที่มันเป็นรูปเหมือนกับว่าคุณจะมองภาพนี้ออกมาเป็น กระต่ายหรือว่าเป็นเป็ดเนี่ยนะครับมันเปลี่ยนไปละเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย สิ่งซึ่งคนรุ่นใหม่หรือคนที่ชินกับวิดีโอเกมเนี่ยเขามอง ตัวโฟกัสและตัวฉากหลังที่เราเรียกว่า figure and ground เนี่ยนะครับเปลี่ยนแปลงไป นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่เมอร์ซอฟพูดก็คือว่าในที่สุดแล้วไอ้ตัว Visual Culture ซึ่งเรากำลังศึกษาอยู่ปัจจุบันเนี่ยมันต้องขยายไปถึงสิ่งที่เรียกว่าการสัมผัสหรือว่าตัว Haptic Culture ด้วยนะครับนี่ก็คือสรุปเนาะ3เรื่องที่ว่าเราจะมาคุยกันเผื่อจะมีใครมีประเด็น
มองมาที่อะไร <laughs> ก็ ไว้ <laughs> เหมือนรับภาระอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ก็ไม่ ตอนนี้สนใจว่าอย่างเมอร์ซอฟเนี่ยลักษณะของการมองของเมอร์ซอฟที่มองสิ่งที่เรียกว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยค่อนข้างจะมองในแง่ที่แทบจะเรียกว่าบวกถึงบวกที่สุดคือมองว่า อินเทอร์เน็ตสามารถทำให้ทุกคนแชร์อำนาจเข้าหากันได้คราวนี้ว่าถ้ามองมาในบริบทของสังคมไทยเนี่ยอาจารย์คิดว่ายังไงเพราะว่าในที่สุดสังคมไทยเนี่ยที่เป็นประเด็นขัดแย้งอยู่ก็เพราะว่าอินเทอร์เน็ตเองก็มีส่วนเข้ามาที่โอเคมันแชร์ความรู้ขนาดเดียวกันมันก็แชร์ข้อมูลบางอย่างที่ทำให้เกิดความไม่ลงรอยกัน ไปฟังดูของอาจารย์ ซึ่งจริงๆเสริมอีกหน่อยนึงเพราะว่าจริงๆประเด็นที่อินเทอร์เน็ตที่เขามองอินเทอร์เน็ตของเมอร์ซอฟเนี่ยมันคล้ายๆกับตอนที่ศิลปินในยุค 1920 นะอย่างพวกแฟตออกเนี่ยก็พูดว่าคาดหวังว่าทีวีเนี่ยก็จะเป็นสื่ออะไรที่รวมหมู่มวลชนเข้ามาด้วยกันใช่ไหมฉะนั้นมันเป็นวิธีการมองเดียวกันแล้วอาจารย์มองตรงนี้ยังไงหรือว่าสุดท้ายเมอร์ซอฟเนี่ยมองปัญหาตรงนี้ยังไงที่
น่าดูแล้ว
เรื่องทุนกับเรื่องอำนาจที่เข้ามาแทรกแซงตัวคอนเทนต์ของสื่อได้
คือมัน คือบทสรุปของเมอร์ซอฟอันนึงน่าสนใจมากเลยก็บอกว่า สิ่งที่ในที่สุดแล้วเราต้องถอยกลับมาเนาะ ในการสอนเกี่ยวกับศิลปะแล้วก็ตัวอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับเรื่องของการ create เนี่ยหรือ creative คือเราต้องกลับมาสอนสิ่งที่เรียกว่า visual thinking มากกว่าการที่จะไปพูดเรื่อง skill อะไรบางอย่างเนาะซึ่งเมอร์ซอฟอาจจะบอกว่าไอ้นี่มันอาจจะเป็นประเด็นซึ่งล้าหลังไปแล้วที่คุณจะมาพูดเรื่อง skill ในหลายๆเรื่องการ paint การปั้นสิ่งที่สำคัญก็คือ visual thinking เนี่ย เวลาเราจะทำงานศิลปะชิ้นนี้คุณเห็นอะไรที่มันอยู่ในหัวของคุณ เนาะ คือประเด็นมันมีผมคิดว่า อันนึงที่มันน่าสนใจมากเลยก็คือว่าอย่างในสังคมไทยเนี่ย วันนั้นก็คุยกับ มีคนหนึ่งเขาเป็น activist อยู่ใน Facebook เนี่ยเขาก็บอกว่าเราจริงๆเนี่ย ไอ้ตัวมันก็เป็นปัญหาแม้แต่ผมก็เป็นเนาะเวลาเราเห็นอะไรที่มันขึ้นมาบนฟีดเนี่ยนะครับน้อยมากที่เราจะอ่านมันทั้งหมดอ่ะ ส่วนใหญ่เราก็ react มันเลยแบบเอ้ยแม่งเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ คือจริงๆแล้วเนี่ยก็คือปัญหามากๆนะคือมันจะต้องถูกฝึกใหม่หมดเลยอะ ว่าทุกครั้งที่คุณจะ react กับอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณต้องอ่านก่อนเนาะ แล้วต้องอ่านให้จบด้วยนะอ่านแบบเพราะว่าในที่สุดแล้ว clickbait ก็คือไอ้หัวข้อเนี่ยมันก็จะทำให้ทุกอย่างเป็นปัญหาหมด คือคนส่วนใหญ่ก็จะไม่รู้สึกว่าโอ้โหแบบ คือเนื่องจากข้อมูลมันเยอะเนาะเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะเสพอะไรให้มันมากๆอ่ะเราก็รู้สึกแค่นี้พอละอย่างเรื่อง เขาจะยกเลิกบัญชีเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดเนาะเรื่องยาม้ายาบ้าอะไรเนี่ยก็เห็นคน
ยามา
ก็เข้าไปมากคือไม่มีใครได้อ่านแล้วจริงๆคือเขาต้องการจะลดไอ้ภาระของคนเสพเนี่ยเนาะให้ไม่ต้องรับโทษหนักอย่างที่เคยคือพอคุณลดไอ้ตัวนี้ออกมาเนี่ยมันก็หมายว่าผู้เสพเนี่ยก็ไม่ได้ต้องจำเป็นต้องรับโทษหนัก จริงๆทุกคนก็บอกโอ้ยเนี่ยคุณทำอย่างนี้นี่แม่งคือใช่ไหม หรืออะไรก็แล้วแต่หรืออย่างหลายๆประเด็นที่ถกเถียงเนี่ยผมคิดว่าแม้แต่ในวงการศิลปะเรื่องที่ผ่านมาเมื่อไม่นานมาเนี่ยเกิดจากการอ่านไม่แตกหลายๆอัน เนาะคือแบบเฮ้ยนี่คุณโจมตีผมอ่ะ <laughs> คือจริงๆแล้วจริงๆมันก็เป็นเรื่องซึ่งมันเป็นเรื่องซึ่งว่าไปแล้วก็เราก็รู้ๆอยู่ว่า คือถ้าอ่านจบเนี่ยมันไม่น่าจะลากยาวมาถึงขนาดนี้นะก็อีกฝ่ายนึงก็ไปไกลมากเกินจะกลับมาเรียกบอกเฮ้ยอ่านให้จบก่อน คืออย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นประเด็นซึ่งผมคิดว่าตัวไอ้แบบเนี้ยมันเป็นเรื่องซึ่งคงต้องฝึกขึ้นเรื่อยๆในฐานะของการอยู่ในอินเทอร์เน็ตเนาะเวลาเรามาพร้อมกับความไวเนี่ยมันก็กลายเป็นว่าเราก็ไวในการสรุปเหมือนกัน เนาะเวลาเรา perceive มัน perception มันเร็วปุ๊บเราก็เลยไวในการสรุป จริงๆแล้วจริงๆมันมีประเด็นอีกเยอะพอสมควรในเล่มนี้ก็คือว่าอย่างการที่ว่าถ้าสมมุติว่าเราเน้นทุกอย่างในเรื่องของ visual thinking เนี่ยนะครับ ไอ้ keyword อันเนี้ยปุ๊บเนี่ยเราจะกลับมาปรับเปลี่ยนอะไรได้บ้างอย่างเช่นสมมุติว่า ลองดูภาพยนตร์นะครับอย่างเรื่องล่าสุดที่ผมคิดว่าอันนี้น่าสนใจมากเลยใช้คุณสมบัติของการเป็น visual สมัยใหม่เนี่ยได้ผลมากก็คือเรื่อง Conjuring หรือว่าคนเรียกผีเนี่ยนะครับสองเนี่ยคือเขาเอาไอ้ตัวซึ่งมันเป็นเหมือนกับ footage เก่าๆเนาะของเรื่องสมัยก่อนก็คือว่ามันมีคนได้ยินเหมือนกับแบบว่ามันมีข่าวว่ามันมีผีสิงเนี่ยเสร็จแล้วเอามาผสมกับการทำ visual สมัยใหม่ นะครับการใส่ sound ลงไปการสร้างภาพ นะครับซึ่งมีการเหมือนกับแบบว่า superimpose คือขยายขึ้นหรือว่าการอะไรพวกนี้ผมคิดว่ามันเป็นประเด็นซึ่งน่าสนใจมากเลยก็คือว่าในปัจจุบันเนี้ย ตัว Conjuring เนี่ยมันคือส่วนหนึ่งที่ผมมองว่ามันเป็น visual thinking จริงคือเขาคิดว่าภาพยนตร์ผีเนี่ย มันควรจะเป็นแบบไหน นะคือแทนที่จะบอกว่าเราจะต้องทำหนังผีให้เกิดความกลัวคือภาพยนตร์ผีที่สมบูรณ์จริงๆหรือว่า realist จริงๆมันควรจะเป็นแบบไหน คือจริงๆแล้วในที่สุดแล้วถ้ามันเรามองประเด็นแบบนี้เวลาเรามานั่งดูงานศิลปะคือแทนที่เราจะตัดสินประเมินกันที่บอกว่าเฮ้ยมันมี aesthetic แบบนั้นแบบนี้เนาะเราควรจะบอกว่าไอ้ visual thinking ที่มันมีอยู่เบื้องหลังอันเนี้ยมันฟังขึ้นไหมมันน่าสนใจไหมมันก่อให้เกิดประเด็นถกเถียงไหมใช่ไหมผมว่ามันก็คง อย่างอาจารย์อยู่ในตรงที่มันเป็น fine art ตรงๆเนาะมันคงจะต้องกลายเป็นว่าในที่สุดเราอาจจะต้องปรับทัศนคติต่อสิ่งที่เรียกว่าตัวสุนทรียศาสตร์ด้วยหรือไม่ นะครับคือพอดีเมอร์ซอฟไม่ได้พูดในเรื่อง aesthetic เนาะแต่เมอร์ซอฟบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย visual thinking เนี่ยมันก็เป็นสิ่งซึ่ง มันเหมือนกับแบบ คือมันง่ายขึ้นมากเลยอย่างเช่น เวลาเรามี react อะโดยเฉพาะไอตัวโซเชียลมีเดียซึ่งมันมีปุ่มคอมเมนต์เนาะมันทุกคนก็จะ react กันอะไอ้ react คือแบบฉันก็อยากจะมีส่วนมีความเห็นก็คอมเมนต์คอมเมนต์ อันนี้ไอ้คอมเมนต์เนี่ยหลายๆอันเนี่ยมันเกิดจากการเหมือนกับแบบว่ามันก็ติดตัวมาใน ปัจจุบันนะก็คือเรากลายเป็นว่าเราจะต้องมีไอเดียทุกอย่างกับทุกสิ่งที่เราได้ยินนะ ซึ่งจริงมันอาจจะไม่จำเป็นเนาะในโลกความจริงเราไม่สามารถจะมีไอเดียทุกอย่างหรือเวลาเราเห็นอะไรเนี่ยเราก็คอมเมนต์อ่ะ เหมือนกับแบบ
พิสูจน์ได้ในห้องนี้ค่ะตอนนี้ใครมีคอมเมนต์ได้บ้าง
ไม่ใช่ก็คือเหมือนกับแบบเราเห็นอะไรปุ๊บเราก็คอมเมนต์เห็นอะไรปุ๊บเราก็ตำหนิติเตียนเพราะเรารู้สึกว่าเราสามารถจะมีไอเดียกับมันอ่ะ จริงๆแล้วมันก็อันนี้ผมคิดว่านี่ก็เป็นผลที่เกิดขึ้นจากการที่มันมีไอตัว new media นี้เนาะ
คราวนี้มันมีอีกอันหนึ่งที่มันน่าสนใจที่อาจารย์พูดนะว่า ไอประเด็นเซลฟี่ที่มันสลายชนชั้นอาจารย์มองมันยังไงหรือว่าตัวเบอร์ท็อปเนี่ยสามารถเมอร์ท็อปเนี่ยสามารถที่จะอธิบายให้ชัดเจนกว่านี้ไหมว่าในแง่ที่เซลฟี่ที่เข้ามาทำลายตรงนี้มันทำลายในแบบไหนเพราะว่าเอาเข้าจริงเราแน่นอนว่าหนึ่งมันเหมือนกับว่าทำให้ทุกคนเข้าถึงการเซลฟี่ได้มากขึ้นหรือว่าการมีครอบครองสิ่งแต่อีกด้านหนึ่งเนี่ยไอการเซลฟี่หลังๆเริ่มเป็นสิ่งที่เหมือนเป็นตราบาปเหมือนกันนะอย่างเช่นใครถือไม้เซลฟี่เข้า museum เนี่ยจะต้องเป็นสิ่งต้องห้ามโดยเฉพาะจีนที่ไปเปิดมิติใหม่ทางการเซลฟี่ที่ทำให้สิ่งเหล่านี้มันทำลายขนบกลับมาอีกทีหรือว่าตีกลับมาอีกทีอาจารย์มองหรือว่าเมอร์ท็อปมองตรงนี้ยังไง
คือ เบอร์ทอปเนี่ยแยกเซลฟี่ออกเป็น2อย่างนะครับอันนี้ค่อนข้างน่าสนใจ อย่างแรกเนี่ยเบอร์ทอปเรียกว่า celebrity selfie ก็คือเซลฟี่ของบรรดาพวกคนดัง คนเหล่านี้เนี่ยคือต้องการ maintain หรือรักษาพื้นที่ไว้นะครับเขาบอกว่า there are really two kinds of selfie in terms of content นะครับอันแรกก็คือ performance นะครับของพวก celebrity อันที่สองก็คือว่ามันเป็น ของคุณเองพวกที่เราเรียกว่า digital circle ของเราหรือเพื่อนๆเพราะฉะนั้นจริงๆไอ้เซลฟี่ ของพวกเซเลบริตี้เนี่ยมันมี subject อื่น ซึ่งมันจะแตกต่างออกจาก subject ทั่วไปของคนที่พวกเราทำอ่ะ อย่างพวกเราเนี่ยเซลฟี่อย่างเช่นถ่ายรูปอาหารหรือถ่ายรูปอะไรพวกเนี้ยบางทีเนี่ยเราก็แค่บอกเพื่อนว่าเราอ้วนขึ้นผอมลงอะไรเงี้ยนะแต่เซลฟี่ของพวกเซเลบริตี้เนี่ยนะครับมันมีลักษณะของสิ่งที่เรียกว่า advertising หรือว่าการโฆษณาการหาผลประโยชน์ ซึ่งตรงนี้จริงๆแล้วมันก็กลายเป็นประเด็นเหมือนอย่างกรณีซึ่งเราจะเห็นว่าในสังคมไทยเรามีคำหนึ่งซึ่งก็เป็นคำใหญ่เนาะก็คือคำว่าเน็ตไอดอลก็คือว่าแล้วก็เป็นโจ๊กบอกว่าพอคุณเริ่มเป็นเน็ตไอดอลในที่สุดทุกคนก็ลงเอยกันที่ขายครีมเนาะ ก็คือว่าพอคุณ เริ่มประสบความสำเร็จปุ๊บเนี่ยคุณก็เริ่มผลักดันตัวเองเป็นเซเลบริตี้เนาะแล้วพอเป็นเซเลบริตี้ปุ๊บคุณก็เริ่มแสวงหา advertising เนาะคือไอ้สิ่งนี้มันก็น่าสนใจของเมอร์ซอบอกว่าเซลฟี่เนี่ยในสุดมันพัฒนาไปสู่อะไรคือถ้าสมมุติว่าคุณคิดว่าคุณต้องการเป็นเน็ตไอดอลเนี่ยเนาะหรือคุณต้องการที่จะให้ไอ้ตัวเซลฟี่ของคุณเนี่ยมันหากินได้เส้นทางของคุณก็อาจจะเป็นแบบน้องอะไรมันแก้วมันกวาวอะไรพวกเนี้ยก็คือขึ้นไปเรื่อยๆที่ว่าในที่สุดแล้วเขาก็ประสบความสำเร็จเนาะไอ้อันนึงเราเซลฟี่ก็บอกเอ้ยวันนี้เราผอมลงนะเราน่ารักขึ้นเราถ่ายรูปกับหนังสือเราถ่ายรูปกับแมวเราถ่ายรูปกับอะไรพวกนี้นะครับไอ้พวกประเด็นแบบเนี้ย มันก็เป็นคอนเทนต์ในอยู่ในกลุ่มพวกที่เราเรียกว่า Digital Circle ต่างๆนะครับ นี้ ไอ้กลัวการสลายชนชั้นเนี่ย เมอร์ซอฟใช้คำรุนแรง บอกว่าสมัยก่อนเนี่ย self ทั้งหมดนี่มันเป็น imperial คือมันเป็น imperial self ก็คือว่ามันเป็น self ซึ่งเหมือนกับว่ามันถูกกักไว้ในพื้นที่นะครับสำหรับชนชั้นสูงแต่ว่าเซลฟี่เนี่ยมัน เขาเรียกอะไรมันทำให้เกิดลักษณะของการเข้าถึง นะครับและใครทุกคนก็สามารถเป็นได้โดยเฉพาะสิ่งที่เรียกว่าเราทุกคนมีแอปนะทุกคนหล่อสวยได้หมดแต่ว่าwarning อันนี้ก็น่าสนใจเขาบอกว่าต้องพึงระวังนิดนึงในการที่เราเซลฟี่ในอินเทอร์เน็ตก็คือว่า Internet Archive เนี่ย มันสามารถจะอยู่ได้เป็นร้อยๆเป็นพันๆปี นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาคุณ ทำเซลฟี่ที่มันมีลักษณะที่เป็นพวก sexual หรือว่าเซ็กซี่เนี่ยมันอาจจะส่งผลต่ออาชีพการงานได้อันนี้ก็เป็น warning ของเขาเนาะนะครับซึ่งก็โอเคอันนี้ก็เป็นเคสซึ่งนั่น อันนี้เนี่ย ตัว เซลฟี่ของไอ้ที่มัน เกิดขึ้นเนี่ย คือสมัยก่อนเนี่ยภาพถ่ายที่มันถ่าย ออกมาเป็นรูปตัวเองเนี่ยนะครับเขายกตัวอย่างอันนึงน่าสนใจมากเลยก็คือเขาพยายามพูดไปถึง ประเด็นของเรื่อง man gaze ก็คือการจ้องมองของผู้ชายของมาวีเนี่ยนะครับซึ่งนี้ผมก็โยงนิดนึงก็คือว่ามันมีคำกล่าวของนัก วัฒนธรรมศึกษาคนหนึ่งคือมาวีบอกว่า ภาพยนตร์ทั้งหลายที่เราดูเนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นหรือมันดำเนินไปได้เนี่ยก็เพราะว่ามันถูกผลักดันโดยสายตาการมองของผู้ชายหรือ male gaze นะครับก็คือว่าไอ้เรื่องต่างๆที่มันดำเนินไป นะครับมันเป็นลักษณะของการที่ว่าตัวขับเคลื่อนไอ้ตัว narrative ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นสายตาของผู้ชาย อย่างเวลาเรามองนางเอกเราก็มองในฐานะที่ว่าคนนี้เราอยากได้เป็นแฟน เรามองพระเอกเรามองในฐานะที่ว่าเราอยากเป็นคนนี้เพราะฉะนั้น นอวีก็บอกว่าตรงนี้มันเป็นลักษณะซึ่งเหมือนกับแบบว่าโลกของผู้ชายมันครอบงำในสิ่งที่เรียกว่า visual perception อยู่แต่ว่าเซลฟี่เนี่ยมันจะปรากฏว่าคนที่ชอบเซลฟี่มากเนี่ยนะครับมักจะเป็นผู้หญิง มันก็เลยเป็นอย่างที่เมอร์ซอฟตั้งข้อสังเกตว่า เป็นไปได้ไหมว่าไอ้ลักษณะการที่เซลฟี่ของผู้หญิงเนี่ยมันเป็นการ against หรือตอบโต้ไอ้สิ่งที่มันปรากฏขึ้นในวัฒนธรรมของการมองด้วยสายตาในสิ่งที่เรียกว่าภาพยนตร์ คือ ตรงนี้ก็น่าสนใจก็คือว่า ไอ้ตัวลักษณะของเซลฟี่เนี่ยมันทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า self obsess เนาะก็คือการลุ่มหลงตัวเองอันนี้แน่นอนอยู่แล้วแต่ว่า ไอ้ตัว ปรากฏการณ์ทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะว่า iPhone 4 ในปี 2010 จริงๆมันไม่ได้มานานเท่าไหร่นะมันแค่ 6 ปีที่ไอ้ตัวกล้องเนี่ยในมือถือคาเมราเนี่ยที่เราเรียกว่า front camera เนี่ยมันเข้ามาทำงานนะครับ ก็ คือไอ้ majority ของสิ่งที่เรียกว่าเซลฟี่เนี่ยผมคิดว่ามันคงจะ เป็นอะไรอะ เครื่องมือพอสมควรในการที่เราจะพอเข้าใจตัววัฒนธรรมของการมองเห็นในสังคมในอนาคตนะอย่างภาพที่ให้ดูของโฮชิเดะเนี่ยก็น่าสนใจ นะครับที่เขาถ่ายในปี 2012 ก็คือว่าในที่สุดแล้ว ออกไปนอกอวกาศแต่ว่าสิ่งที่โฮชิเดะ ไม่ได้ perception ก็คือว่าเขาไม่ได้ซาบซึ้งกับการเห็นว่าโลกมันเป็นหนึ่งเดียวก็ยกกล้องมาเซลฟี่ตัวเอง
งั้นช่วยอธิบายประเด็นที่ว่า seeing is something you do ได้ไหมคะเพราะว่าดูแล้วมันเหมือนว่าถ้าพูดอย่างเงี้ยเลยบอกว่าเออกูมองในสิ่งที่กูอยากเห็นเท่านั้นแปลว่ากูจะไม่มองอย่างอื่นมันก็ไม่ได้หมายความว่าการไม่มองการมองในสิ่งที่เรามองเห็นเนี่ยมันจะทำให้มองกว้างกว่าชาวบ้านเพราะว่ามันแปลว่าเราก็จำกัดความมองหรือเปล่าอันนี้ตรงนี้อยากให้อธิบายหน่อย
อ๋อ คืออันนี้เป็นบทท้ายๆแล้วเนาะคือเมอร์ซอบอกว่าหลังจากที่เราเข้าใจ Visual Culture แล้วก็เรามี Visual Thinking เนี่ย สิ่งที่มันจะพัฒนาต่อไปก็คือสิ่งที่เรียกว่า Visual Activism ก็คือว่า ปฏิกิริยาหรือว่าการเคลื่อนไหวหรือว่าการ active ด้าน Visual นะครับเป็นผลิตผลขั้นสุดท้ายของลักษณะของ Visual Culture คือ Visual Activism เขายกตัวอย่างงานของศิลปิน ภาพถ่ายชาวเซาท์แอฟริกาชื่อว่าซาเนลมูโฮลีนะครับ คือ ซาเนลมูโฮลีเนี่ยเรียกตัวเองว่าเป็นศิลปินผิวดำซึ่งเป็นเลสเบี้ยน แล้วก็ เขาเรียกตัวเองว่าไม่ใช่ photographer แต่เรียกตัวเองว่า visual activist คือเพราะนั้นเนี่ยงานของมูโฮลีเนี่ยเป็นงาน self-portrait ทั้งหมดนะครับพอดีคอมตอบไม่ได้เนาะนะครับมูโฮลีเนี่ยเป็นงาน self-portrait ทั้งหมดแล้วเขาบอกว่าไอ้นี้สุดแล้วเขาต้องการใช้ปฏิบัติการทางการมองเห็นเนี่ยนะครับเคลื่อนไหวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ทางเพศเรื่องของทางด้านการเมืองเรื่องของทางด้านวัฒนธรรม คือในที่สุดแล้ว Visual Thinking เนี่ยในกรณีของ Merzoff เนี่ยมันจะนำไปสู่ปฏิบัติการที่เรียกว่า Visual Activism ซึ่ง เขาแยกออกไปเหมือนกับบอกว่าไอ้พิกเซลเนี่ยนะครับมันจะย้อนกลับมาคือ ไม่ว่าจะเป็น Word นะครับถ้อยคำ Image Sound Video เนี่ยมันจะนำมาสู่ Action ไม่ว่าจะเป็น Action แบบโดยตรงที่เรียกว่า Direct Perform Convert หรือ Material แล้ว Action เนี่ยมันจะส่งผลกลับมาที่พิกเซลอีกทีหนึ่ง
อืม
นะครับแต่บทสรุปอันนี้เนี่ยตัว Merzoff เองก็ไม่ได้สรุปแบบ ยาวมากนะครับมีประมาณ 5 หน้าที่บอกว่าไอ้ตัว Visual Activism เนี่ยเป็นปฏิสัมพันธ์ระหว่าง Pixel กับ Action ตัว Pixel เนี่ยเป็น visible reason หรือว่าเป็นผลกระทบทางการเห็นของทั้งหลายแหล่ไม่ว่าจะเป็นจากคอมพิวเตอร์หรือจาก word processor หรืออะไรก็แล้วแต่แต่ activism เนี่ยมันก็คือการที่ว่าเราเห็นจากไอตัวภาพเหล่านี้แล้วเราสร้างกระบวนการปฏิบัติการอันนั้นขึ้นมานะครับแล้วกระบวนการปฏิบัติการเนี่ยก็ไปก่อให้เกิดไอเดียเกี่ยวกับ visual ขึ้นมาอีกนะครับ
อืม ย้อนกลับมาอีกหน่อยนะคะพอมาพูดถึงเรื่องลักษณะของการเซลฟี่แล้วก็ลักษณะของการเปิดกว้างของสื่อซึ่งบอกก็ยังยืนยันว่ารู้สึกว่า Murtaugh เนี่ยมองค่อนข้างดีมากๆนะ กับปรากฏการณ์ปัจจุบันที่ว่าใครโพสต์อะไรเนี่ยสามารถเป็นเหตุให้คุณถูกไล่ออกได้ ในแง่นี้คุณจะอธิบายไอ้ มันมีการอธิบายหรือว่ามองให้เห็นถึงปลายทางของอินเทอร์เน็ตถ้าในที่สุดมันอาจจะไม่ใช่สื่อที่เป็นความหวังต่อไปก็ได้หรือเปล่า
จริงๆมันก็เป็นอะไรที่น่าใคร่ครวญเนาะ
อืม
ครับ ผมคิดว่ามันมี 3-4 เรื่องเหมือนกันที่เกิดขึ้นแล้วผมก็ ไม่ได้มีความเห็นเนาะ
อืม
ในช่วง 2-3 วันนี้เรื่องแรก อาจจะนานแล้วก็คือเรื่องของนักบิน ในกลุ่มไลน์อะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือมันมีคนก็พยายามจะบอกว่ามันจริงๆแล้วมันเป็นการคุยกันในกลุ่มเนาะ นะครับซึ่งจริงผมก็เห็นด้วยว่ามันก็เป็นการคุยกันในกลุ่ม เพราะฉะนั้นจริงๆมันก็เป็นเรื่องส่วนตัวเขาแต่ว่าถ้าเรามองความจริงว่า ถ้าสมมุติว่าในฐานะที่เป็นนักบินมันก็ไม่ควรพูดอย่างนี้เนาะเพราะฉะนั้นมันก็จะกลายเป็นว่าในที่สุดแล้วตัวสิ่งที่มันอยู่ใน private นะเมื่อเวลามันถูกผ่านในดิจิทัลแล้วออกมา public เนี่ยมันมีผลกระทบสูงมากพอสมควร นะครับซึ่งจริงแล้วก็เป็นข้อที่ใคร่ครวญสำหรับคนที่เป็นมืออาชีพในหลายอย่างว่าทางที่ดีก็คืองดการพูดหรือการแสดงความเห็นแบบนี้ไปเลยนะครับ อันที่สองก็คือกรณีอาจารย์ท่านหนึ่งเนี่ยที่ออกมาวิจารณ์ตัวนิสิตใหม่หรือนักศึกษาตัวเองอย่างเงี้ย คือถ้าสมมุติเรามองว่าจริงๆมันเป็นการพูดเล่นได้ไหมว่าแบบจริงๆแต่จริงๆมันก็จะกลับมาสู่ประเด็นว่าในฐานะอาจารย์ก็ไม่ควรพูดอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าปัญหาก็คือว่าวิชวลเนี่ย มันไม่ได้มีการประเมินค่าในแง่ของอารมณ์ขบขันเนาะ ซึ่งนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งซึ่งผมคิดว่าก็ค่อนข้าง เป็นปัญหาใหญ่ในสังคมไทยอยู่พอสมควร อารมณ์เสียดสีอารมณ์ขบขันหลายๆเรื่องเนี่ยมันปรากฏว่ามันไปไม่ถึงในหลายๆระดับของการรับรู้ในโลกของโซเชียลมีเดียหรือ feed บางครั้งเราอาจจะพูดด้วยความรู้สึกแบบ ไม่ได้ต้องการก้าวร้าวอ่ะมันเป็น sense ของการเสียดสี นะเช่นเห็นมันจะมีมุกคนดำอะไรพวกเนี้ยเนาะนะครับถ้าแบบว่าเฮ้ยเรามองแบบโหนี่แม่งไม่ PC คือแบบเป็นการเหยียดอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นมองได้แต่ว่าจริงๆแล้วในแง่หนึ่งมันเป็นสิ่งซึ่งถ้าจะพูดโดยรวมเนี่ยให้ผมประเมินเนี่ยผมคิดว่ามันมีปัญหาอยู่พอสมควรว่า สังคมไทยเนี่ยมันเหมือนกระโดดข้ามขั้นตอนอะจากการที่เราควรจะ มีการเขาเรียกอะไรล่ะ อ่านหรือการ เข้าใจตัว text หรืออะไรก็แล้วแต่เนาะอย่างละเอียดก่อนพอก่อนที่ก้าวมาเล่นหรือมาใช้ในสิ่งที่เรียกว่า new media พอเรามาใช้สิ่งที่เรียกว่า new media เนี่ยเราติดนิสัยบางอย่างหรือว่าเราไม่ได้ถูกฝึกให้เรามีการขบคิดอะ มากพอซึ่งเรามีภูมิต้านทานเนี่ยพูดง่ายๆก็คือเราใช้คำว่าอะไรเราไม่มีขันติหรือ tolerance เนาะที่จะรับมือสิ่งเหล่านี้คือแค่แบบว่าอะไรนิดอะไรหน่อยมันก็ก่อให้เกิดปัญหาหรือก่อให้เกิดดราม่าได้ซึ่งจริงถ้าเทียบจริงๆมันน่าจะน้อยกว่านี้เยอะถ้าเรามี tolerance หลายๆอย่างที่จะแบบนี่มันเป็นมุกนี่มันเป็นคำวิจารณ์แบบขำๆหรือว่าเป็นคำวิจารณ์แบบนึกออกไหมเหมือนอาจารย์แกก็หน้าตาไม่ดีอ่ะแกก็แซวว่าเนี่ยมันน่าจะหน้าตาดีตัดผมถ้าเรามองแบบนี้เนาะเราก็จะรู้สึกผ่อนคลายขึ้นว่าแกอาจจะขำๆแต่ถ้าเรามองแบบโหแบบ PC เลยเนาะโอ้นี่มันเหยียดอย่างนั้นนี้มันก็แบบ ไม่รู้นะผมว่าปัจจุบันนี้มันคงแบบจะต้องมองในหลายๆมิติอ่ะ จริงพอเราต้องมาจับวิชาสอนแบบนี้เนาะมันก็ทำให้เรารู้สึกต้องคิดกับมันอยู่เรื่อยเวลามันเห็นอะไรที่มันเป็นเรื่องใหญ่แบบที่คนอื่นเขาเฮไปอ่ะเฮ้ยเราต้องใจเย็นหน่อยอย่างมากเราก็ต้องค่อยๆอ่านอย่างเงี้ย
มีใครอยากแชร์ไหมคะถ้าทางอาจารย์โป่งลองหน่อยไหมหน่อยนิดนึงนิดนึงฟัง
โอ้ไหนๆมีคนเรียก เออไม่จริงๆก็มีอยู่นิดนึงค่ะคือเรื่องภาพถ่าย
อืม
กับการสลายชนชั้น
อืม
ที่ว่านะคะว่าจริงๆมันภาพถ่ มันไม่ได้เพิ่งจะมาสลายชนชั้นที่กลายเป็นสิ่งที่ทุกคนเข้าถึงได้ตอนที่มีเซลฟี่กับกล้องมือถือจริงนะจุดเริ่มต้นของภาพถ่ายมันก็เป็นอย่างนั้นคือว่า
อืม อืม
แต่เดิมคนที่จะมีภาพเหมือนของตัวเองได้เนี่ยคุณเป็นคนเป็นชนชั้นสูงเป็นคนรวยเป็น
อืม อืม
เจ้าชายพ่อค้าผู้ทำงานศิลปะอะไรอย่างเงี้ยคนที่สามารถที่จะจ่ายเงิน
อืม อืมขาย painting นะอืม
ให้จิตรกรเนี่ยวาดภาพเหมือนของตัวเองได้ดังนั้นคุณต้องมีซึ่งเป็นเรื่องที่เสียค่าใช้จ่ายเยอะดังนั้นมันก็การมีภาพเหมือนของตัวเองเนี่ยก็เป็นเรื่องเชิงชนชั้นนะคะว่าคนคุณต้องมีเงินพอที่ไปจ้างจิตรกร
อืม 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 อืม
มาวาดดังนั้นนี่เป็นเหตุผลว่าเพราะอะไรเราถึงเห็นว่าภาพ portrait สมัยก่อนเนี่ยมันถึงมีแต่ภาพของ กษัตริย์เชื้อพระวงศ์เจ้าหญิงเจ้าชายหรือว่า
นะ
patron ทางศิลปะขุนนางต่างๆเพราะคนธรรมดาไม่มีตังค์จะไปให้จิตรกรวาดภาพตัวเองแต่ภาพถ่ายตอนที่มันเกิดขึ้นคือก่อนภาพถ่ายมีดาเกโรไทป์ใช่ไหมคะที่เป็นภาพดาเกโรไทป์เนี่ยตอนศตวรรษที่19เนี่ยคือพอดาแกคิดดาเกโรไทป์ขึ้นมาแล้วก็ไปเสนอกับสมาคมวิทยาศาสตร์กับสมาคมศิลปะเนี่ยก็เกิดให้เกิดความแตกตื่นแล้วรัฐบาลฝรั่งเศสก็สั่งประกาศเลยว่าให้ดาเกโรไทป์เป็นสมบัติสาธารณะหมายความว่าใครก็ทำได้คือไม่ได้เป็นลิขสิทธิ์ของดาแกคนเดียวที่กูจะทำดาแกโรไทป์ได้ทีนี้พอเมื่อมันประกาศออกมาเป็นสมบัติสาธารณะใครก็ทำได้เนี่ยมันก็เกิดสตูดิโอที่ทำภาพดาแกโรไทป์ขึ้นมาอย่างมหาศาลนะคะเพราะมันราคามันถูกกว่าเมื่อโอเคถ้าคิดในสมัยนี้มันก็คงแพงแหละแต่ว่า
อืม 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 คือช่วงเริ่มต้นมันก็คงแพงแต่หลังจากนั้นมันขยาย
มันถูกกว่ามากเมื่อเทียบกับการไปจ้าง
อืมอืม อืม
จิตรกรให้มาเขียนภาพเหมือนนะคะ
อืม
ภายในเวลาแบบว่าไม่กี่ปีนะคะฝรั่งเศสเต็มไปด้วยสตูดิโอที่ รับถ่ายรูปแบบดาเกโรไทป์มันมีแม้กระทั่งช่างภาพดาเกโรไทป์ที่หิ้วอุปกรณ์ออกไปตามหมู่บ้านในชนบทเพื่อที่จะถ่าย portrait ให้แก่คนที่อยู่ตามหมู่บ้านดังนั้นในแง่นี้แล้วเนี่ยการเกิดขึ้นมาของภาพถ่ายซึ่งคือพอมีดาเกโรไทป์แล้วแป๊บเดียวมันก็มีภาพถ่ายที่บันทึกลงบนแผ่นกระดาษนะคะคือมันห่างกันแค่ไม่กี่ปีมันจึงทำให้การมีภาพเหมือนของตัวเองเนี่ยเป็นเรื่องที่คนเข้าถึงได้มากขึ้นคือดังนั้นมันจึงกลับกันมันไม่ใช่ว่า
อืม อืม อืมอืม อืม
มีภาพถ่าย portrait แล้วเป็นเรื่องของ
อืม
ความแตกต่างทางชนชั้นแต่ว่าการถือกำเนิดขึ้นมาของภาพถ่ายนี่แหละ
อืม
ที่ทำให้การเข้าถึงการมีภาพเหมือนของตัวเองเนี่ยเป็นไปได้มากขึ้นสำหรับคนทั่วไป
เราคิดว่าสิ่งที่เปลี่ยนไปในลักษณะของการเซลฟี่คือการคงอยู่ของตัว Product มากกว่าเพราะหมายความว่าเซลฟี่เนี่ยมันจะไม่ได้ ส่วนใหญ่จะไม่ปริ้นเอาออกมา ฉะนั้นมันก็จะลบจะเพิ่มจะลบจะเพิ่มได้ตลอดเวลาแต่ในขณะที่พอเป็น photo เนี่ยมันปริ้นเอาออกมาเพราะว่าถ้ามันไม่ปริ้นเอามันจะไม่เห็นมันก็จะมีความคงทนถาวรฉะนั้นมันน่าจะเป็นในแง่ถ้ามองในแง่นี้มันน่าจะเป็นเรื่องของสุนทรียภาพในการรับ มากกว่าหรือเปล่าถ้ามองในแง่นี้หมายถึงว่าเราเสพสิ่งที่เปลี่ยนไปไหมอย่างภาพถ่ายมันได้แล้วก็มองแต่ว่าเซลฟี่มันลบเพิ่มลบเพิ่มได้ตลอดเวลามันเปลี่ยนท่าทางได้ตลอดเวลาหมายความว่าเรามีโอกาสที่จะตัดสินใจในการปรับเปลี่ยนตลอดเวลา
คือคิดว่ามัน ไงดีมันเป็นเรื่องของเทคโนโลยีที่มันเปลี่ยนไปมันเปิดโอกาสให้เราทำแบบนี้ได้นะซึ่งในแง่นึงแปลว่ามันยิ่งถูกลงไปอีก คือกล้องมือถือไม่กี่พันก็ถ่ายรูปได้แล้วนะคะคือโอเค มือถือราคาไม่เท่ากันก็อาจจะได้คุณภาพของภาพที่ไม่เท่ากันแต่ว่า ถูกมากๆก็ยังทำได้นะดังนั้นยิ่งเทคโนโลยีมันยิ่งเกิดขึ้นมากขึ้นเนี่ยมันก็ยิ่งถูกลงในการที่คนจะมีภาพเหมือนของตัวเองแต่ว่าการมีภาพเหมือนตัวเองหรือภาพเหมือนของคนในครอบครัวคนที่ตัวเองอยากได้เนี่ยมันมีความเปลี่ยนแปลงเหมือนกันคือตอนที่มันมีภาพถ่ายใหม่ๆเนี่ยคือเรานึกถึงปัจจุบันที่เราบอกว่าอุ้ยอย่าไปถ่ายภาพคนตายแล้วเราต้องให้เกียรติคนตายต้องให้เกียรติครอบครัวเป็นเรื่องที่ไม่ควรทำใช่ไหมคะกลายเป็นจรรยาบรรณว่าเราควรจะถ่ายภาพคนตายแต่ในสมัยก่อนตอนเพิ่งมีภาพถ่ายคือทุกคนแตกตื่นว่าในที่สุดกูก็จะมีภาพของ คนที่เรารักเนี่ยเก็บไว้ได้ตลอดกาลแล้วมันมีการจัดท่าทางของ คนที่ตายไปแล้วเด็กทารกคนแก่คนในครอบครัวที่ตายไปแล้วให้เหมือนกับยังมีชีวิตอยู่เพื่อที่จะถ่ายภาพอาจจะเป็นเด็กทารกที่นอนเปลอยู่ซึ่งจริงๆตายไปแล้วนะแต่ว่าทาแก้มให้ดูเหมือนยังมีชีวิตอยู่หรือ เด็กที่ตายแล้วอยู่ท่ามกลางสมาชิกคนอื่นในครอบครัวแล้วถูกถ่ายภาพให้เหมือนกับว่ายังนั่งอยู่จริงๆและดังนั้น ในเรื่องของการรับรู้เกี่ยวกับภาพบุคคลภาพเหมือนของคนเนี่ยมันเปลี่ยนเหมือนกันนะคะคือในขณะที่เทคโนโลยีที่มันพัฒนาไปมากขึ้นทำให้เรามีภาพมากขึ้นในราคาที่ถูกลงเนี่ยแต่การรับรู้เกี่ยวกับภาพเนี่ยมันไม่ได้เป็นเหมือนเดิมหรือไปในทางเดียวกันแบบเพิ่มไปเรื่อยๆนะมันก็มีการเปลี่ยนแปลงหรือแม้กระทั่งล้มล้างความนิยมแบบเดิมเกิดขึ้นมาอีกนั่นคือมีความรู้สึกว่าถ้าเราจะอธิบายว่าการเข้าถึงได้ง่ายของภาพถ่ายหรือประชาธิปไตยที่มันเกิดขึ้นจากการถ่ายภาพเนี่ย มันเพิ่งจะมามีตอนเซลฟี่หรืออะไรเนี่ยคิดว่าอาจจะดูคลาดเคลื่อนไปจากความเป็นจริง ไปนิดนึงนะคะคือถ้าเทียบกับมีเดียอย่างอื่นที่ทำ portrait ของคนเหมือนกันเนี่ยภาพถ่ายตอนที่มันเกิดขึ้นมามันก็เปิดโอกาสให้คนชนชั้นอื่นๆที่ไม่ใช่ชนชั้นนำได้มีส่วนร่วมแล้วคือกรณีที่จะพูด